สวัสดีครับ ผมอ๊อฟดีไซน์นะครับ ออกแบบวิธีคิดลดละเลิกพนันออนไลน์ทุกชนิด วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่ 38 แล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ โดยน้องผู้หญิงคนนี้อายุ 35 ปีนะครับ ติดพนันสล็อต เล่น 2 ปีหมดเกือบล้านนะครับ โดยน้องก็หวนพนันอยู่ 2-3 ครั้ง และในครั้งล่าสุดเลย มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดกับน้องผู้หญิงคนนี้ โดยทำให้น้องมีความคิดไม่อยากที่จะเล่นอีกต่อไปเลย แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะครับ แล้วค่อยเข้าไปฟังคลิปของน้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนิดวงเล็บนามสมมุตินะครับ อายุ 35 ปี ทำงานเป็นสาวออฟฟิศเงินเดือน 20,000 กว่าค่ะ หนูติดพนันสล็อตเล่นมา 2 ปีค่ะ โดยต้องย้อนกลับไปเมื่อต้นปี 2565 หนูได้ไปเจอเว็บพนันใน Facebook ค่ะ จึงมีความคิดอยากหารายได้พิเศษ เพราะหนูมีเวลาว่างมากค่ะ และก็ได้ทำการสมัคร โดยครั้งแรกเลย หนูเติมเงินเข้าไปเล่น 300 บาท ปั่นเบทละ 1-2 บาท ได้กำไรมา 120 บาท แล้วก็ได้ถอน เอาเงิน 120 บาทไปซื้อข้าว ซื้อน้ำ และในช่วงนั้นตอนไปทำงานหนูไม่ได้เล่นนะคะ เพราะหน้างานของหนูมันมีแต่เอกสารค่ะ ต้องเคลียร์ให้จบในแต่ละวัน มาเล่นอีกทีก็ช่วงเย็นค่ะ ช่วงแรกๆ ได้กำไร 1-200 ก็จะถอนเลย มีการจัดการที่ดีมากค่ะ พอเล่นไปได้สักพัก มันก็เริ่มขาดทุน พอเสียแล้วหนูก็หยุด วันหลังค่อยเล่นใหม่ และในทุกๆวันก็จะเติมเข้าไปเล่นครั้งละ 500 ถึง 1,000 บาท ปั่นไปนานๆก็สนุก เห็นมันแจกมันแตก แสงสีเสียงต่างๆ สนุกกับตอนเล่น แต่เครียดกับตอนหมด เริ่มติดแล้วอยากตามทุน แล้วก็เติมเงินเข้าไปใหม่ ปรับเบสขึ้น บางวันก็ขาดทุนประมาณ 4-5,000 บาท บางวันก็เสมอตัว บางวันก็ได้กำไรนิดหน่อย และก็เล่นมาเรื่อยๆค่ะ จนมีอยู่วันหนึ่ง ในเดือนสิงหาคม หนูได้เติมเงินเข้าไปเล่น 1,000 บาท ปั่นเบสละ 10 ถึง 20 บาท ขาดทุนทุกรอบ แล้วก็หมด ไม่ยอมค่ะ ก็ได้เติมเงินเข้าไปใหม่อีก 300 บาท รอบนี้หนูปั่นเบสละ 50 บาทค่ะ แตกดีมากค่ะ และก็ได้เข้าฟรีเกม จนได้กำไรมา 12,000 บาท แล้วก็ได้ทำการถอน หยุดไปทำธุระ และวันที่สองหนูก็เติมไปเล่นอีก 3,000 บาท ปั่นเบสละ 50 บาทเหมือนเดิม มันก็แจกอีก แตกดีมาก จนได้กำไรมาอีก 14,000 บาท และหนูก็ได้ทำการแจ้งถอน และวันที่ 3 หนูก็ได้เติมไปเล่นอีก 3,000 บาท ปั่นเบสละ 50 บาท ในช่วงแรกโดนมันกินไปก่อนจำได้ว่าในตอนนั้น หนูเหลือเงินอยู่ 800 กว่าบาท โมโหค่ะ ปั่นเบสละ 100 เลย โดยมีความคิดว่าลองปั่นดูถ้าหมดก็เติมใหม่ และก็ใจร้อนด้วยค่ะ แต่ปรากฏว่ามันแตกและแจกอีก จนหนูได้ทุนคืน 3,000 บาท และก็ปั่นไล่มาเรื่อยๆ หนักบ้าง เบาบ้าง สลับกันไป จนมีอยู่ช็อตหนึ่ง ได้ฟรีเกม ครบรอบนั้นหนูบวกมาอีกหมื่นกว่าบาท ดีใจมากค่ะ นี่ก็คือภาพจำของหนูเลย 3 วันได้มาเกือบ 40,000 บาท และหนูก็เล่นมาเรื่อยๆค่ะ เริ่มติดหนักแล้ว จนเข้าปี 2567 นี่แหละ เกมชีวิตเลยค่ะ เล่นขาดทุนทุกวัน ไม่เคยมีกำไรเลย พอเสียแล้วก็ไม่ยอมแพ้ ตะบี้ตะบันฝากไปเล่น จากเริ่มแรกแค่ 3,000 หลังๆก็ 30,000 ปั่นเบสละ 100 ถึง 200 บาท เพราะอยากได้เหมือนคราวก่อน บางวันหนูเล่นตั้งแต่ 5 โมงจนถึง 3 ทุ่ม เสียไป 7 ถึง 8 หมื่นบาท พอเสียแล้วก็เหมือนจะคิดได้ แต่พอว่างก็กลับมาเล่นใหม่ และตั้งแต่ต้นปีมาเลย จนถึงเดือนพฤษภาคม ก็คือ 5 เดือน หนูหมดไปเดือนละ 150,000 บาท เงินในบัญชีที่เคยมี 500,000 กับบัตรเครดิตอีก 2 ใบ หมดไปกับสล็อตค่ะ ตอนนั้นหนูเครียดมาก เสียใจมาก และก็สัญญากับตัวเองว่าจะเลิกให้ได้ และหลังจากนั้นมา หนูก็ตั้งใจทำงาน หาเงินใช้หนี้บัตรเครดิต 2 ใบ ไม่สนใจการพนัน รีบนอน ปรับปรุงแก้ไขตัวเองใหม่ มีสติมากขึ้น จนเข้าปี 2568 หนูก็ได้โบนัสมาบางส่วน และก็เริ่มมีเงินเก็บบางส่วน และในวันที่ 6 มกราคม 2568 หนูก็ได้หวนค่ะ โดยเติมเงินเข้าไปเล่น 1,000 บาท รอบแรกเลยเจอมันกินหมดค่ะพี่อ๊อฟ พอรอบหลังเติมเข้าไปใหม่อีก 2,000 ปั่นเบทละ 50 บาท ปรากฏว่ามันได้กินต่อเนื่อง ได้ตัวคูณเยอะมาก และก็ได้รางวัลเมกะบ่อยมาก และก็บวกมาหมื่นกว่า และหนูก็คิดยังไงก็ไม่รู้ คือยังไม่ถอน ปั่นเบทละ 50 ถึงเบทละ 100 ไปเลย เพราะมีความคิดว่ามันกำลังแจก และมันก็แจกจริงๆค่ะ และก็แจกเยอะด้วย เข้า free spin อีก และก็ได้ฟรีในฟรี เล่นไปได้ 1 ชั่วโมงกว่า บวกมาเกือบ 80,000 บาท และก็ได้ทำการแจ้งถอนในครั้งนั้นเลย ก็คือครั้งแรก 40,000 บาทนะครับ ผ่านไป 2 นาทีเงินไม่เข้าค่ะ ก็ได้ทักไลน์ไปหาแอดมิน แอดมินก็ได้แค่อ่าน เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ก็ได้ทักไลน์ไปหาแอดมินในครั้งที่ 2 จบเลยค่ะพี่อ๊อฟ มันบล็อกหนูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนูโมโหมาก ทำอะไรไม่ได้เลย และทุกวันนี้นับจากเจอเหตุการณ์ในครั้งนั้นมา หนูไม่เคยเข้าเล่นอีกเลย ใจมันก็อยากนะคะ แต่ก็มีความคิดว่านี่ก็แค่เงิน 80,000 ยังถอนไม่ได้ แล้วถ้าได้เป็นแสน ก็เหมือนเล่นฟรีๆ และเหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้หนูมีสติมากขึ้น สมมติถ้าหนูไม่โดนโกงหรือถอนได้ สักวันหนูก็จะต้องหมดแน่นอน ตลอดการเล่นมา 2 ปี ก็โดนไปเกือบล้านเลยค่ะ ขอบคุณพี่อ๊อฟมากนะคะ ที่ให้หนูมาแชร์ประสบการณ์เสียพนันในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่างว่าครับ มันเกิดขึ้นแล้ว มันไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้แล้ว นอกจากยอมรับความจริงแล้วก็เลิกพนันวันต่อวัน ดูตัวอย่างน้องผู้หญิงคนนี้เอาไว้นะครับ น้องเลิกพนันมาได้สักพักแล้ว แต่วันหนึ่งนะครับ มียอดเงินเข้ามาในบัญชี วงเล็บก็คือเงินโบนัสนะครับ แล้วตัวเองก็มีความคิดว่า น่าจะหายป่วยแล้ว น่าจะเลิกพนันได้แล้ว น่าจะจัดการพฤติกรรมของตัวเองได้แล้ว ก็ได้หวนไปเล่นพนัน พอเล่นไปเล่นมา มันก็เกิดเป็นภาพจำ ได้แล้วก็ต้องอยากได้อีก ดีนะ ลงทุนไปแค่ 3,000 เอง แล้วได้มา 80,000 แล้วถอนไม่ได้ มันยังพอแก้ไขอะไรได้ แต่มันก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยพูดในคลิปในครั้งก่อน ลงทุนไปหลายแสนนะครับ ได้มาเกือบล้าน แต่ก็ถอนไม่ได้ บางคนก็บอกว่า พี่อ๊อฟ เว็บกะโหลกกะลาเนาะ ยังมาบิดอีก ก็อย่างที่ผมบอกแหละ เราจะได้กำไร 10 ล้าน ถ้าเขาไม่ให้เราถอน เขาก็ทำได้ แต่ตัวเราดิ มันลงทุนไปแล้วอะ คือมันต้องอยากได้กำไร ต้องอยากได้ทุนคืน บางคนน่ะดีใจแทบเป็นแทบตาย แต่ดีใจเก้อ ถ้าเราไม่อยากดีใจเก้อ หรือไม่อยากเสียใจร้องไห้ก็ต้องหยุดนะครับ หยุดตั้งแต่วินาทีนี้เลย เวลาเราร้องไห้เสียใจหรือเดือดร้อน ไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเราได้นะครับ มีแต่ครอบครัวของเรากับแฟนของเรา บางคนนะครับ แฟนก็ไม่เอาอีก แล้วก็ต้องหนีจากไป สุดท้ายก็ได้อยู่คนเดียว อย่าให้เรื่องการได้อยู่คนเดียวไปเกิดกับใครบางคนหรือใครคนนั้นนะครับ หมดจากการพนันก็ว่าแย่แล้ว ยังต้องมาเจอเรื่องเลิกราอีก โอ้โห หนักมากนะครับ พยายามอย่าให้เกิดกับตัวเรานะครับ ฟังคลิปเยอะๆ แล้วก็เตือนสติตัวเองให้มากๆ นะครับ โอเค ผมต้องขอจบเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ใครที่เลิกพนันใหม่ๆ ก็ขอให้สู้นะครับ เลิกพนันวันต่อวันให้ได้นะครับ ถ้าคุณทำได้ คุณก็ไม่หมดเงิน แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็จะหมดไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะสายเกินแก้นะครับ ฝากทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ